นี่คือช่องที่คุณควรจะกด subscribe ไว้นะครับ subscribe ครับ subscribe สิครับ กด
โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ วันนี้อยู่กับผมช่อง X Killer นะครับ ก็ช่วงนี้เราก็ห่างหายจากเกม One Punch Man ไปนานมากเลยนะครับ ก็ห่างหายที่ไม่ได้ทำคลิปก็ติดเรียนนะครับท่านผู้ชมหวังว่าท่านผู้ชมจะเข้าใจนะครับ ก็เสียงผมอาจจะเป็นแบบ เสียงใหญ่ๆเนาะก็ อันนี้ผมแบบมาถ่ายคลิปตอนตีสอง ตีสองไงเพราะมันเงียบครับ โอเค วันนี้ผมจะมาสุ่ม เปิดตัวอัญเชิญสุ่ม หาพวกตัว เอส เอส อาร์ นะครับท่านผู้ชม ก็นี่จะเป็นรหัสรองนะครับ อ่า นี่รหัสรองของผมเองนะครับท่านผู้ชม อยู่เซิร์ฟเวอร์เท่าไหร่ผมก็จำไม่ได้นะ นี่เป็นรหัสรองนะ รหัสเก่าขึ้นเลเวลห้าสิบไปแล้วหกสิบไปแล้วมั้ง น่าจะหกสิบแล้วแหละ รหัส อ่ารหัสหลักผมอะเออ ค่าพลังผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน โอเคครับ เดี๋ยวเราไม่รอช้า เดี๋ยวเราไป สุ่มกันเลยดีกว่า ผมก็มีตั๋ว อัญเชิญทั่วไปสามสิบแล้วก็ตั๋วอัญเชิญพิเศษยี่สิบเจ็ดนะครับ ก็ผมฟาร์มใช้เวลาแค่ประมาณ ผมฟาร์มตอนประมาณเวลาห้าทุ่ม ตีสองห้าทุ่มสามชั่วโมงครึ่งว่ะเออ ผมได้มาเท่านี้แหละครับ อืม ก็ผมช่วงนี้ผมติดเรียนเลยไม่ได้ค่อยทำคลิปนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็พร้อมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกคลิปด้วยนะครับ ที่ผมลงไปนะ ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยมีโค้ดมาแจกนะครับท่านผู้ชมเขาไม่ได้แจกแบบเขาไม่ได้แจ้งเตือนแจกโค้ดมาแล้ว เดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยดีกว่า โอเค มันก็จะมีเศษอยู่เจ็ดใบ นะครับ เดี๋ยว เราเปิดเล่นๆไปก่อนเจ็ดใบนะครับ ก็ ผมตัวที่ผมอยากได้นะครับ ก็จะมี ออโตมิกทัสึมากิ แล้วก็อสุราคาบุโตะ แล้วก็จักรพรรดิเด็กนะครับ แล้วก็ราชาทะเลลึก หลักๆที่ผมอยากได้นะ ไอตัวมาสเตอร์แทงท็อป แล้วก็วัคซีนแมน แล้วก็ ตัวอะไรอีกตัวนึงผมก็จำไม่ได้ มันแบบสุ่มครบอันนี้สองร้อยครั้งมันก็ได้ เออ ผมเลยไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ครับ รหัสตอนนี้รหัสหลักผมก็มีนะ มี แทงท็อปมาสเตอร์ มาเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยดีกว่า หนึ่งใบไปก่อน จะได้ของดีหรือไม่ รหัสไก่ รหัสรอง เจ็ดไนท์กาย โอเค เรื่อยๆครับ เรื่อยๆ เจ็ดใบเรื่อยๆไปก่อน เอ้า ได้อะไรตัวอะไรวะเนี่ย เมาส์ท็อปเหรอ ก็ใครเข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะ พร้อมกดกระดิ่ง ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ทำคลิปเลย เพราะว่าติดเรียนนะครับ ยาวๆยาวๆอ้าว โอ้โห ดูทรงจะเกลือเด้นี่ อื้อหือ มันมันแมนออกมาสองตัวละ เฮ้ย มึงจะไม่ออก เอส เอส อาร์ ให้ผมเลยเหรอ คุณ จี เอ็ม มนุษย์ปู โอ้ย ท้อเลยครับคนดู อือหือ มากันทั้งแก๊ง โอเคมาเดี๋ยวเรามาเปิดแบบอันนี้ดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงผมมีสูตร ไม่รู้มันจะได้จริงหรือเปล่า ย้ายสายแป๊บนึง โอ้ย เซิร์ฟเวอร์นี้คนเล่นเยอะจังอะ มา ศูนย์ศูนย์เก้าครับ อืม มาเดี๋ยวเรามาลองเปิดสิบครั้งอะไรดีกว่า ปึ๊บ โอ้โห เฮ้ย โอ้โห เอส อาร์ ออกสักตัวก็ยังดี อือ เฮ้ย ตัวอะไรวะ ขอแค่เรา นี่น้องร่วมมือกัน ตัวอะไรวะ จำไม่ได้ บีคิงปะ อ้าวไม่ใช่ ฟูคิเกา อืม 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 โอ้โห อย่างชอบเลยครับ โอ้ย เอ็นอาร์ ออกตัวเดียว แล้วใครทักมาวะ แป๊บนึงนะครับ เพื่อนทักมา ตีสองไม่หลับไม่นอน เอาแทงท็อปแบ็คโฮล มาสุ่มแบบทีละใบครับ ลองทีละใบดู ผมว่าผมจะปั้นรหัสรองให้มันแบบหนาๆ แล้วก็เก็บเพจรหัสหลักไว้ทำคลิป ไม่ออกเลยอ่ะ อืม โอ้ผมว่าต้องไปย้ายสายใหม่ละ เอ้า ทำไมมันย้ายไม่ไปอ่ะ เมื่อกี้ผมว่าผมย้ายมาศูนย์ศูนย์เก้า เห็นทาง เนี่ยเนี่ยเนี่ยทำไมมันไม่ไปผมอ่ะ ผมงง สายสิบเหรอ อ๋อผมชอบสามสิบสองโอเค นะ สามสิบสองครับเอ้ยกิจกรรมได้รับอะไร เปิดไปให้หมดมีอะไรเปิดให้หมด อันนี้ไม่รับเปลืองเพชร เดี๋ยวไปรับเอาพรุ่งนี้แป๊บนึง อืมส่งอันนี้ก่อนนะครับ โอ้ ไม่ได้ โอเคครับมาเดี๋ยวเรา ไปส่งมันต่อเลยดีกว่า โอ้ยไม่ออก ฮึบ ไม่ออก ฮึบ อืม เอส เอส อาร์ ออกสักตัวก็ยังดี โอ้โห มามาเดี๋ยวเรามาสุ่ม แบบพิเศษกันดีกว่าครับมาเดี๋ยวเรามาสุ่มแปดครั้งกันเลย ฮึบ จะออกไหม เอส เอส อาร์ อืมนิกาโมชิ ฮึบฮึบ อ๋อผมว่าเค็ม เค็ม โอ้กอริลลาไซบอก อืมสปริงมัสแตงโอ้ จุกเลยครับท่านผู้ชม อันนี้เรามาสุ่มแบบ สิบครั้งอันนี้ปุ๊บแบบธรรมดา ผู้ทำลายทะเลลึก เฮ้ย โอ้โห ไอสเตียรอยอะไรมันชื่ออะไรเฟบุเกาอะไรเนี่ยเฟเคเกาเออ ไอฟูเคเกา อืมเจ้าพวกงี่เง่า ตัวอะไรวะ อืมด็อกเตอร์จีนัท เอส เอส อาร์ ไม่ออกเลยท่านผู้ชม เฮ้ยส่งทีละใบของพิเศษดู มามามาเดี๋ยวเรามาดูการันตีครับการันตีมันจะได้ S มันจะได้ เอส อาร์ หรือ เอส เอส อาร์ ผมจะสุ่มแบบสิบครั้งเลยนะเอ้ยแบบแปดครั้ง อุ๊บ ขอให้ เอส เอส อาร์ ออกหนึ่งตัวก็ยังดีอะหนึ่งตัวยังดีพอได้ปั้นอะ โอ้จบแล้ว จบแล้วไอ้สเน็กโอ้ ท้อเลยผมว่า เอส เอส อาร์ ไม่ออกไม่ออกจริงๆแฮะ ท้อเลยครับคนดู เฮ้ยเกือบไปไหนวะโอ้ย ดูผมโคตรเกลือเลย ดูดิ เอส อาร์ ยังบอกอยู่ โอ้ท้อละ ราชาน่านฟ้าอันนี้ยังใช้งานได้อยู่ ก็ไม่ถือว่าแย่ อืม ท้อเลยครับคุณดู หมด หมดแล้วครับ หมดทุกอย่าง เอามีอีกสองใบ โอ้จบแล้วท่านผู้ชม ผมไม่ได้อะไรเลย อืม ได้ตัว เอส อาร์ อย่างเยอะ ก็จะมีเบนซานิก แล้วก็สปริงมัสแตง แล้วก็ อะไรนะฟูเคเกา แล้วก็ราชาน่านฟ้า ด็อกเตอร์จีนัส กอริลลาไซบอร์ก ที่เหลือจะเป็นตัวใช้งานไม่ค่อยได้นะครับ แต่สำหรับรหัสใหม่ก็น่าจะใช้งานได้อยู่ แต่ผมได้พวกนี้มา น่าจะใช้งานได้พวกนี้ อืม ก็ สำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ พรุ่งนี้ อ่า ผมน่าจะลงคลิปประมาณ บ่ายหนึ่งนะครับ บ่ายหนึ่งของวันอาทิตย์นะ อืม ก็ผมพรุ่งนี้ผมจะมา stream ด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าจะ stream ได้ไหม เดี๋ยวต้องลองก่อน เพราะว่าผมยังไม่ได้ test เลย ก็ stream ประมาณหนึ่งทุ่มนะ แต่ถ้า stream ไม่ได้ผมก็ขอโทษด้วยนะครับท่านผู้ชม ก็เอาเป็นว่าเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ